เรื่องเล่าจากปู่คำแสน ชายชราแห่งบ้านห้วยปง มีอายุเกือบ แปดสิบ ปี รู้จักเรื่องเล่าเก่าๆ เกือบทุกตำนานในป่าเหนือ ทุกค่ำคืนหลังฤดูเกี่ยวข้าว เขามักจะนั่งผิงไฟกับเด็กๆ หลานชายหลานสาว เล่าเรื่องผีป่าเสียงแหบๆ ด้วยน้ำเสียงช้าๆ หนักแน่น บ้างหยอกให้เด็กกลัว บ้างให้เตือนใจเรื่องผิดชอบชั่วดี เสียงไฟประทุดดังเปาะแปะ ลมหนาวพัดเอื่อย เด็กๆ นั่งกอดเข่าอยู่รอบกองไฟ ตาจ้องไปยังเงาของปู่คำแสนที่นั่งบนเสื่อเก่า ผ้าห่มคลุมตัว มวนบุหรี่ม้วนหนึ่งค่อยๆ ลุกไหม้ในมือเขา ก่อนปู่จะเปรยเบาๆ ด้วยน้ำเสียงแหบพร่า พวกหลานเคยได้ยินเรื่องผีแม่หมีตั๋ว ไม่ใช่หมีจริงๆ เด้อ นั่นมันผีผู้หญิง แก่แล้ว อยู่ในป่าดงผาแดงนู่น ป่าที่คนเฒ่าคนแก่เขาว่า ถึงตายก็อย่าเหยียบเข้าไป เสียงกระซิบจากพงไพร เรื่องเล่าจากปากปู่คำแสนแห่งบ้านห้วยปง คืนนี้ดึกหนาม ลมเหนือพัดเอื่อยๆ ผ่านยอดไผ่แกรกราก เสียงไฟในกองมอดแผ่ว เด็กๆ นั่งล้อมวงเงียบๆ ตาจับจ้องไปที่ชายชราในผ้าห่มผืนหนา ปู่คำแสนเริ่มพูดช้าๆ เสียงแหบพร่า ราวกับกลัวสิ่งที่ตัวเองกำลังจะเล่า เอา มื้อนี้ปู่จะเล่าเรื่องตำนานที่ไม่มีไผอยากฟังตอนกลางคืน เรื่องผีแม่หมีแห่งดงผาแดง ในภาคเหนือของบ้านเฮา มีป่าดงลึกอยู่นอกหมู่บ้านชื่อว่าดงผาแดง ป่านี้บ่มีไผกล้าเหยียบไปโดยไม่มีเหตุ เพราะเคยมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นจนกลายเป็นตำนานเล่ากันปากต่อปากมาหลายชั่วอายุคน เมื่อสมัยปู่ยังหนุ่ม ยังบ่มีถนนเข้าป่าเหมือนทุกวันนี้ ยังต้องเดินเท้า บุกพง ลุยดง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงนก เสียงจักจั่น และเสียงที่บ่ใช่ของมนุษย์ ตำนานของผีแม่หมี เริ่มจากหญิงชราคนหนึ่งที่ชื่อว่าแม่หมี เธออยู่ในป่ากับลูกสามคน ฐานะยากจนแต่ก็พออยู่ได้ วันหนึ่ง ลูกน้อยของเธอหายตัวไปทีละคน ชาวบ้านว่าโดนเสือสมิงมันกินเข้าให้ แม่หมีเสียสติออกตามล่าทั้งวันทั้งคืน จนสุดท้ายก็หลงป่า หาไม่เจอทั้งลูกทั้งทางกลับบ้าน วันสุดท้ายที่มีคนพบเห็น แม่หมีกำลังนั่งคุ้ยกินเนื้อเสือที่ตายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ด้วยมือเปล่าๆ ปากเปรอะเลือด สายตาแดงฉาน แล้วเธอก็ไม่เคยกลับออกมาจากป่าอีกเลย จากวันนั้นทุกครั้งที่มีคนหลงทางในดงผาแดง จะมีเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นในยามค่ำคืน ลูกแม่ กลับมา หลายปีต่อมา มีคณะสำรวจธรรมชาติเข้าไปในป่าดงผาแดง นักวิจัยสาวชื่ออิงฟ้าเป็นหัวหน้าทีม เธอมากับนักสำรวจหนุ่ม ลูกครึ่งไทยอเมริกัน ชื่อแซม และไกด์ป่าผู้เฒ่าอีกคนคือครูเบิ้ม ผู้รู้ดีเรื่องตำนานลี้ลับ คืนแรกพอพระจันทร์ขึ้นเหนือยอดไม้ ทุกอย่างก็เงียบกริบ เสียงจักจั่นหายไป เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากความมืด ลูกแม่ กลับมา แซมหัวเราะหาว่าเป็นแค่ลมป่า แต่ครูเบิ้มเงียบกริบ หน้าซีด เขากระซิบเตือนทุกคนว่าอย่าขานตอบเด็ดขาด ไม่ว่าจะได้ยินอะไรในยามค่ำคืน แต่ก็สายไปแล้ว เช้าวันถัดมาแซมหายตัวไป เหลือเพียงรอยลากเข้าไปในพงทึบ พร้อมหมวกเปื้อนเลือดวางอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ อิงฟ้าพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือ แต่วิทยุกลับไม่มีสัญญาณ และทุกเส้นทางที่พยายามจะเดินกลับ ล้วนพาเธอวนกลับมาที่ค่ายอลอด ราวกับป่าเล่นตลก คืนถัดมา เธอฝันเห็นหญิงชราคนหนึ่ง นั่งร้องไห้อยู่ข้างเต็นท์ ผิวซีด ดวงตาแดงฉาน ร่างผอมแห้งจนเห็นซี่โครง และมีเสียงกระซิบแทรกเข้ามาในหัวตลอดเวลา ลูกแม่ กลับมา ครูเบิ้มบอกกับเธอว่า ถ้ายังอยู่ต่ออีกคืนเดียว ทุกคนจะไม่มีวันได้กลับออกจากป่านี้อีก แต่ฝันคืนนั้นไม่ใช่ฝันธรรมดา อิงฟ้าตื่นกลางดึก เดินตามเสียงกระซิบเข้าไปในดง พบรอยเท้าเด็กสามคนจางๆบนดิน พาไปสู่ถ้ำเล็กๆ ที่มีแสงสว่างสีแดงส่องลอดออกมา ภายในถ้ำเธอเห็นร่างของแซมนอนนิ่งราวกับถูกดูดพลังชี
แล้วเจอกันใหม่ครับ